คลิปนี้นะฮะเอาไปเลยของหวานจุกๆห้าร้านครับมาอัปเดตกันหน่อยนะ เอ้ามันกลายเป็นพุดดิ้งเฉย
มันคือพุดดิ้ง
นึกว่าเมื่อกี้ยังกลายเป็นนมน้ำๆอยู่เลยอ่ะ
ก็นั่นแหละถึงรอห้านาทีไง
นี่หนึ่งนมนัวนะเขามาจากภูเก็ตเลย
คิวสาม
ไปเลย
เฮ้ยเก่งว่ะ อร่อยมากเลยอ่ะเป็นนมฮอกไกโดทุกคน ดี สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อนะครับทุกคนคลิปนี้นะฮะเอาใจสายหวานนะครับคนที่ชอบกินของหวานโดยเฉพาะเลยครับเพราะตอนนี้นะครับบอลอยู่ที่ย่านบรรทัดทองนั่นเองนะครับซึ่งปกตินะเรามาย่านนี้เราก็จะกินแต่ของคาวกันเนอะพี่บอลใช่ไหมรีวิวแต่ของคาวเลยซึ่งมีคลิปอยู่ลองดูกันได้นะครับแต่ว่าคลิปนี้เอาไปเลยของหวานจุกๆห้าร้านครับมาอัปเดตกันหน่อยนะเพราะว่าย่านนี้เขาค่อนข้างพัฒนาแล้วก็มีร้านใหม่ๆมาตลอดเลยเออซึ่งก่อนหน้านี้พี่บอลเราก็กินของหวานกันแบบโอ้โห
ใช่ใช่ อ่า หนักหน่วง
หนักหน่วงเยอะมากเต็มไปหมดเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นห่วงสุขภาพเรื่องปากช่องฟันตัวเองอะไรอย่างนี้ซึ่งไปเสิร์ชหาข้อมูลมาทุกคนอะไรที่แบบจะช่วยสุขภาพช่องปากเราหรือแปรงฟันยังไงให้สะอาดทั่วถึงนะทุกคนซึ่งบอลนะครับไปเจอแปรงสีฟันมาตัวหนึ่งทุกคนเป็นแปรงสีฟันไฟฟ้านะครับยี่ห้อ Philips Sonicare Series หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับซึ่งตัวนี้นะครับเขามีเทคโนโลยีเฉพาะครับที่สร้างแรงสั่นสะเทือนให้ไปยังปลายขนแปรงอ่ะทุกคนทำให้ออกแรงสะบัดได้มากกว่าแรงมือของเราก็คือพูดง่ายๆ
อืม
ไม่ต้องแปรงให้เหนื่อยเลยเออคนที่จะให้ความรู้ของเราอ่ะคือใกล้ตัวเรามากพี่บอลนั่นเอง
อ่า อ๋อ
พอทุกทุกวันนี้เขาใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าทุกคนคือดียังไงไหนลองพูดสิ
ถามความรู้สึกคือปลอดภัยกว่า คือมันไม่ได้น่ากลัวเบอร์นั้นอะ
อ่า
คือคนจะมีความกลัว
ว่ามันแบบอื้ออื้อจะเป็นยังไงไหมใช่ไหมแบบมีการสั่นอะไรอย่างนี้เออไม่ต้องกลัวนะครับเขานะครับมีประสิทธิภาพที่ทรงพลังแต่ว่านุ่มนวลสำหรับเหงือกและฟันโดยเขานะฮะสร้างการสั่นถึง
เออใช่ ใช่ใช่
สามหมื่นหนึ่งพัน ครั้งนะครับต่อนาทีเลย
อ
เออื
ม
ซึ่งแปรงสีฟันไฟฟ้าตัวนี้นะครับเขามีเทคโนโลยี Smart Timer ด้วยทุกคนซึ่งจับเวลาให้เราเลยว่าเออเราแปรงเนี่ยนะสะอาดแน่นอนภายในสองนาทีเพราะปกติเวลาเราแปรงฟันอ่ะเราก็ต้องมาคำนวณไหมแบบหมอก็บอกว่าเออแปรงให้ถึงตืดตืดตืดกี่นาทีนะอันนี้ก็คือจับเวลาให้เลยสะดวกมากๆแถมนะฮะเขายังมีเทคโนโลยีนะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
Quad Pacer ที่ช่วยให้เรานะครับรู้ว่าเราได้แปรงถึงทุกซอกทุกมุมจริงๆเออก็คือ
อ่า
ทุกครั้งที่เวลาแปรงอ่ะ
ครับ
มันจะสั่นทุกสามสิบวิก็คือเฮ้ยสามสิบวิเนี้ยเราแปรงโซนนี้แล้วนะ
อ่า อ่าเปลี่ยน
อ่าเปลี่ยนโซนได้แล้วอะไรอย่างนี้เฮ้ยมันฉลาดมากๆอ่ะ
จริงจริงจริง
และที่สำคัญนะบางคนกลัวอย่างที่พี่บอลบอกเมื่อกี้ใช่ไหมไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับทุกคนใช้ดีมากๆบอลใช้จริงแล้วนะครับความพิเศษมากกว่านั้นอีกยังไม่จบนะชาร์จหนึ่งครั้งใช้ได้ถึงสิบสี่วันโดยไม่ต้องชาร์จเพิ่มเลย
อ่าครับอ่า โอ้สบายสบาย
สองอาทิตย์อ่ะคิดง่ายๆค่อยชาร์จทีอย่าลืมไปลองกันนะทุกคนเราพร้อมกินแล้วตอนนี้ไม่กลัวแล้วครับสุขภาพช่องปากปลอดภัยสะอาดแน่นอนไปเดี๋ยวเราไปเจอกันร้านแรกครับ
อ่า
ซึ่งเรานะตั้งใจมากินร้านนี้นะครับนี่หนึ่งนมนัวนะครับเขามาจากภูเก็ตเลยแต่ว่าตอนนี้นะครับยังไม่เปิดทุกคนเขาเปิดสี่โมงนะฮะก็เดี๋ยวเราไปตะเวนกินแถวนี้ร้านใกล้ๆนี้เลยแล้วกันขนมไทยแม่เดือนนะครับมีทั้งข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนมีไปหมดเลยหู
โอ้ มีกล้วยเชื่อมด้วย
ของ เออมีกล้วยเชื่อมด้วยนี่มี
ขนมถ้วย
ขนมกล้วยขนมถ้วยมีหมดเลยอันนี้อะไรครับเป็นกล้วยเชื่อมฟักทองอันนั้นอะไรเหมือนมันป่ะพี่วันมันหวานเผือกนี่ชอบกินนี่เราอันเนี้ย
มันมัน
ใช่ไหมมันโอ้โหก็คือขนมไทยใครแบบพี่ทิงอีกแล้ว love love กันหมดอ่ะสามคนเนี้ยบัวลอยเอย
อุ้ยฝอยทองน่ากินนะ
ทับทิมกรอบฝอยทอง โห มีหมดเลยดูดิ มาสั่งขนมกันครับ โอ้โหสั่งมาแบบ
สั่งอะไรให้เต็มโต๊ะ
ใช่คำนั้นเลยจริงๆนะครับมาอันนี้นะครับบอลสั่งมาเป็นทับทิมกรอบนะครับทุกคนนี่น่ากินมากดูดิมันดูเย็นอ่ะมันไม่ใช่แบบใส่น้ำแข็งทั่วไปอ่ะนึกออกปะใช่ไหม
เขาเรียกว่ากะทิเย็น
หรอมีถั่วแดงข้างในด้วยนี่ดิ กะทิเข้มข้นมากจาน หุยเขาไม่ได้ใส่แค่ทับทิมกรอบขนุนแค่นั้นนะเครื่องเยอะมากดูดิมีข้าวโพดอีกมีอันนี้อีกอะไรเออข้าวโพดเออใช่ต้องรีบกินนะฮะเดี๋ยวมันละลาย วันนี้นะครับเรามากินของหวานแทนของคาวกันครับคอนเทนต์ป่ะนี่อะไรนะ
อืม
สาคูข้าวโพด
อืมเดี๋ยวมากินขนมถ้วยนะครับเป็นของขึ้นชื่อที่ร้านเขาเลยสามชุกตลาดร้อยปี อือหือ อือหือ
อืมไม่ชอบความรู้สึกอย่างนี้เลย
อร่อยมากแต่ที่อร่อยมากแล้วก็แบบน้ำตาลโตนดไม่ได้หวานจนเกินไปมีความหนึบหนึบทั้งที่กินแล้วมันลื่นๆไปเลยอืมมันจะไม่มี
อ่าอ่าอ่า
texture แบบนี้อันนี้มันจะมีบึ๊บบึ๊บบึ๊บนึกออกไหมอืมเอาอีกถ้วยแล้วกัน
ต้องกินถ้วยเดียว
แต่กะทิเขาเลิศมากอืม มาเดี๋ยวมาชิมขนมกล้วยกันต่อนะครับนี่ก็เป็นเมนูที่บอลชื่นชอบเหมือนกัน
ถั่วเขียวมันเละๆไง
อืม ขนมกล้วยอร่อยกล้วยหอมมากแล้วแบบเนื้อมะพร้าวอ่ะให้แบบ texture ที่มันเพิ่มขึ้น
อืมอืม
ได้เคี้ยวมากขึ้น อันนี้หวานแน่ๆอืม
ลองกินก่อน
ไม่แน่นะ
ดู texture ดิ มันหยิกๆด้วยอ่ะ อืม มันเป็นแบบกรอบๆหน่อย
อ่าเขาไม่ได้เขาทำให้มันแห้งไง
อืม อืมใช่
มันแอบตกทรายนิดนึงอะรสชาติอะ
เออใช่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 ของที่ชื่นชอบมากที่สุดนะครับข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเอง ต้องกินพร้อมกันแต่ขอชิมเนื้อมะม่วงก่อนว่าแบบรสชาติเป็นไง
เมื่อกี้พี่ถามว่าพันอะไรเขาบอกพันห้าเขาบอกพันห้า
อืมแหวกแล้วดีอืมอันนี้มะม่วงจะอมเปรี้ยวนิดนึง
น้ำดอกไม้
อืม
อืมข้าวเหนียวดี
ข้าวเหนียวดีใช่เป็นเม็ดเม็ดดี
เป็นเม็ดด้วนแต่บอลนะชอบน้ำดอกไม้นะเพราะว่าบอลชอบความ
อมเปรี้ยว
อมเปรี้ยว อร่อยมากร้านนี้ใครชอบขนมไทยอย่าลืมแวะมานะครับ
ขนมไทย
ขนมไทยแม่เดือน
แม่เดือน
ร้านต่อไปนะฮะที่จะพาไปกินนะครับน้ำเต้าหู้ครับผมอยู่ตรงข้ามนี่เองครับ เมนูเขามีให้เลือกเยอะมากเลยทุกคนนี่มีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำเต้าหู้บัวลอยเต้าหวยเต้าถึงเต้าถึงเขามีไหมนะ มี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 เต้าถึง
<laughs>
ปาท่องโก๋กับซาลาเปานี่ต้องโดนเขาบอกว่าเป็น
อ่าฮะ
signature ของทางร้านเหมือนกันนะครับ เอาเป็น
ครับสวัสดีครับ
น้ำเต้าหู้เกล็ดหิมะหนึ่งครับผมแล้วก็เอาบัวลอยรวมน้ำขิงทรงเครื่องครับแล้วก็เอาอันนี้ต้องสั่งเลยใช่ไหมครับปาท่องโก๋ซาลาเปาเนี่ยครับ
ใช่ครับเป็นเป็น signature เลยครับ
โอเคครับ จัดไปเลยครับ มาครับพร้อมนะน่ากินมาก
เป็นแบบสมูทตี้แล้วนะ
ใช่เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าเกล็ดหิมะนะเอาร้องได้เฉยงงนะ
ไว้กลางเธอเธอ
อืมชื่นใจมากในแบบอากาศร้อนแบบนี้ถ้าดูดล่างๆอ่ะมันก็จะค่อนข้างออกไปทางหวานนิดหนึ่งเหมาะกับอากาศร้อนๆจริงมาปาท่องโก๋นะครับเราก็เปลี่ยนมาสองอันเพราะนมข้นเรากินเป็นประจำอยู่แล้วเราก็เป็นชาไทยกับใบเตยมาเดี๋ยวลอง
ซาลาเปาห้ามกินนะ
จะบอกว่าจะจะกินเป็นอย่างแรกเลยแหละ ซาเปาไม่ต้องจิ้มเพราะว่าส่วนมากเขาจะทำมามีรสชาติหวานนิดๆอยู่แล้ว
อืมกินมาอร่อย
อร่อยแล้วไม่ต้องจิ้มก็ได้จากพี่บอลเขาแนะนำมาลองก็ได้เชื่อผู้ใหญ่มาไม่กัด อืมพี่นะชอบหวานจัดเลยนี้ ขอจิ้มอันนี้ ชาไทย
สดตามเลย
หืม ค่อนข้างหวานแต่ว่ามีรสชาติชามาตัดแบบมันจะทำให้หวานน้อยลงอืมที่จริงชอบใบเตยมากกว่าไปเดี๋ยวเรากินน้ำขิงเป็นเมนูท้ายสุดเพื่อตัดหวานกันหน่อยอืมมาข้างล่างเป็นเต้าหวยนะครับทุกคน
มันเป็นแบบเต้าหวย
เหมือน เหมือนสีมันออกเผือกอ่ะเออเหมือนเต้าหวยเผือกเลยอ่ะเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ อืม อร่อยแต่เต้าหวยเผือกดีมากน้ำขิงเขาก็ไม่ได้เผ็ดมากเกินไป ทำไมเริ่มเผ็ดละ
เวลาเวลาพี่
บัวลอยจ้า
เวลาพี่กินน้ำขิงก็จะแบบแดะ ลิ้นชาไปเลย
แป้งบัวลอยดีมากบางไม่หนาเกินไป ส่วนตัวชอบเมนูนี้สุดครับ
ขอตัวไปกินก่อนนะครับ
ร้านต่อไปนะครับที่เราจะพาไปกินนะฮะ Ginger Bowl ครับก่อนหน้านี้นะครับเราก็เคยมารีวิวแล้วเนาะเขามีของหวานด้วยอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าของหวานร้านเขาจะเด็ดแค่ไหนนะครับไป เอาเป็นนี้ดีกว่าทุกคน signature ของเขานะฮะนี่พุดดิ้งนมขิงจับเวลามาเลือกระดับความเผ็ดได้ด้วยจะเอาเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากได้หมดเลย ข้าวบาเล่กับเฉาก๊วยครับแล้วก็เอาอันนี้นี่น่ากินมากกะลอจีเป็นสิ่งที่หากินยากมากทุกคนมาเป็นเซตแล้วก็มีไอติมให้ด้วยเต้าหู้ Ginger Bowl
เต้าหู้จิงเจอร์โบว์
อ่าเป็น signature ของเขาเหมือนกัน มาเดี๋ยวเรามาชิมอันนี้กันก่อนนะครับอืม นี่เนื้อมันเด้งๆเลยเหมือนวุ้น โอ้ย
มันหนึบด้วยเหรอ
หนึบด้วย นี่หนึบเลยดู คือมันกลายเป็นว่าตัวเต้าหู้อ่ะมันไม่มีรสชาติใช่ป่ะทุกคนมันจืดตัวถั่วเนี่ยหรือแบบผงๆเนี่ยบอลก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรมันทำให้แบบตัวเต้าหู้มีรสชาติแล้วก็อร่อยมากขึ้นอืม
อืม อุ๊ยเกินเวลาแล้ว
เนาะเฮ้ยได้แล้วป๊าบขอชิมแบบนมสดน้ำขิงเพียวๆก่อนเฮ้ย
พุดดิ้ง
เอ้ามันกลายเป็นพุดดิ้งเฉย
เมนูมันคือพุดดิ้งนมขิง
เอ้า นึกว่าเมื่อกี้ยังกลายเป็นนมน้ำๆอยู่เลยอ่ะ
ก็นั่นแหละถึงรอห้านาทีไง
อืม สมุนไพรสุดๆขิงเข้าแบบเต็มๆแต่ว่าตัวแบบนมอ่ะที่กลายเป็นพุดดิ้งอ่ะ
ครับ
มันละลายไปเลยถ้าใครแบบชอบกินเผ็ดอ่ะจากน้ำขิงนะบอลว่าชอบส่วนตัวบอลชอบกินหวานกว่านี้อันนี้มันจะจืดหน่อย
อืม
แต่ว่าตัวเนี้ยอร่อยมากไม่จืดแล้วทุกคนเพราะว่าลูกเดือยมีความหวานใส่อะไรมาไหมฮะหวานหวานหน่อย อ่าเชื่อมน้ำตาลมีหน้ามันก็เลยหวานต้องกินคู่กับท็อปปิ้งฮะทุกคนอืม
ใช้ช้อนปาดแนวนอนไม่นำช้อนตักตรงในพุดดิ้ง
จุ่มลงไป นมสดน้ำขิงเพียวๆก่อนหุย
อ่าใช่
อย่างนี้ดิ อ๋อเราจัดการเรียบร้อยแล้ว
จ้วงเลย
อืม <laughs> เขินเลย มามาราดกันครับทุกคนอันนี้เป็นกะลอจีนะครับแล้วก็มีนมข้นให้แล้วก็มีน้ำเชื่อมน้ำขิงนะครับผมแล้วก็ไอศครีมถั่วตัดที่พี่วันอยากกิน อืม มันคืออะไรอ่ะข้างในอ่ะ
ไม่ไม่เคยไม่เคยกินเลย
ไม่ค่อยได้กิน
ตามเยาวราช
คล้ายๆข้าวเหนียว
อ่าใช่
อืม
เหมือนขนม
แต่เอาไปทอด รสชาติจะแตกต่างกันบอกว่าตัวนมข้นชอบมากกว่าเพราะบอลไม่ได้ชอบกินน้ำขิงขนาดนั้นอืม
อ่า
อร่อยมากเลยทุกคนรู้สึกว่าแบบทุกเมนูเขาแบบพิถีพิถันเอาจริงๆที่ชอบที่สุดก็กลายกลายเป็นตัวนี้ signature บอลชอบถ้าสมมติว่าไม่ตักแบบบอลนะตักแบบอันข้างหลังนะครับทุกคนขอโทษด้วยนะครับบอลไม่รู้วิธีตอนแรกจริงไม่ได้อ่าน
วันนี้ไม่ได้คิดว่ามันคือพุดดิ้ง
อืม ใช่ใช่บอลไม่รู้เดี๋ยวเราไปเจอกันร้านหน้าครับทุกคน ตอนนี้เอ่อสามโมงสี่สิบห้าแล้วนะครับหนึ่งนมนัวนะฮะก็เปิดสี่โมงซึ่งการจองคิวนะครับง่ายมากก็คือเข้าไปที่แอป คิว คิว นะทุกคน เอ้ยยังจองไม่ได้นี่นะต้องรอสี่โมงก่อนเออเขายังไม่เปิดแสดงว่าเขาก็รอกดกับเราตรงเนี้ย
ทำอะไรครับ
อะไรล่ะ
ทำอะไรครับ
ไม่ได้กดไงก็กดไม่ได้กดไงก็กดไม่ได้หนึ่งนาทีละ
สามที่นะมันแน่
ไปเลยไปเลย
คิวสาม
เอ้ยเก่งว่ะ
ไป
ไม่เห็นเลยมือถืออะ
เก่งจัด นี่ไงผ่านไปแค่สองนาทีรออีกสี่สิบสี่คิวที่ทิ้งช่วยชีวิตไว้ โอ้เมื่อกี้คือผมรอเวลาแป๊บเดียวผมกดไม่ทันวันนี้กดทันได้คิวที่สามแล้วก็ตอนนี้ไปประมาณร้อยคิวแล้วฮะ
ใช่พี่
โหดมากมีอะไรแนะนำบ้างไหมครับ
ก็จะมีสามแบบจะมีสามไซส์
ครับผม
ใช่ก็จะมีเซตเล็กเซตกลางแล้วก็เซตใหญ่อันนี้เป็น charcoal อันนี้เป็นปังตามีใช้เราใช้เป็นนึ่งครับ
ครับผมเอาเซตกลางครับผม
ครับ ครับ
ผม dip เยอะมาก
เอ่อที่ recommend ของเราจริงๆก็จะเป็นสาม dip นี้
อ๋อฮอกไกโดครีมสดลาวาไข่เค็มสังขยาใบเตย
ใช่ครับ ครับ
อ่ะเอาตามนี้เลยครับ
ครับ
เดี๋ยวมากินอันนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไอติมละลายนะครับเป็น dip ลาวาไข่เค็มไข่เค็มลาวาอะไรวะ
ดิฟไข่เค็มลาวาโทส
เดี๋ยวลองชิมดูมา อืมอร่อยมากเลยอ่ะเป็นนมฮอกไกโดทุกคน ดีเดี๋ยวกินคู่ขนมปังนะครับเพราะนี้ มันอร่อยจังเลยอ่ะ
ดีฮะ
เข้าใจแล้วคนต่อคิวกันไม่หยุดหย่อนเลยอ่ะ
เข้าใจยังห้าทีร้อยคิวอ่ะ
เข้าใจแล้วเนื้อซอสไข่เค็มอ่ะเขาจะแบบ หยาบหยาบหน่อยไม่ได้แบบลื่น smooth ขนาดนั้นมันมีแบบ texture ของแบบไข่เค็มอ่ะเนื้อไข่เค็มอืม
อ๋ออ่าได้ texture ผิว
ใช่ แล้วกินพร้อมไอติมก็คืออร่อยแล้วขนมปังเขาคือเป็นแบบมันไม่เหมือนแบบขนมปังร้านอื่นที่เป็นแบบขนมปังก้อนหรือขนมปังแบบธรรมดาอืมอร่อยมากมันเหมือนอบกรอบด้วยอ่ะอืม เดี๋ยวมาชิมอันนี้กันบ้าง เนี่ยคือพูดเลยว่ามันคือเติมเต็มความสุขปกติเติมเต็มความสุขแบบเล็กๆน้อยๆอันนี้เติมเต็มความสุขได้มาก อันนี้นะครับที่สั่งมาเป็นเซตกลางนะครับก็คือโชกุปังนะครับแล้วก็มี dip สามอัน dip โชกุปังเป็น signature ของเขาอยู่แล้วนะครับ dip ฮอกไกโดไข่เค็มลาวาก็คือเหมือนอันนั้นแหละแล้วก็มีใบเตยอืมสามอัน
สีใบเตยเขาแปลกเหรอ
อืมสีใบเตยข้นนะเขียวๆหน่อย อืมมันค่อนข้างที่จะข้นอืมแต่ว่าไม่ได้หวานมากเกินหวานอืมเริ่มหวานละ ตามคอนเซ็ปต์ อืม เป็น dip ฮอกไกโดครับ อืมนี่อร่อยสุดเลยคล้ายๆแบบฟองนมเบาๆได้แบบ texture คล้ายๆวิปครีมแล้วก็ไม่ค่อยหวานมากถ้าส่วนตัวถามว่าชอบอันไหนสุดชอบอันนี้
อ่ะไม่เกี่ยวอะไร อันนี้คือครบ
อันนี้มันคือได้ครบรสเลยชอบไอติมแล้วก็ชอบ dip ไข่เค็มลาวา ถ้าแบบคนที่ไม่ชอบเลี่ยนไม่ชอบหวานมากอะไรขนาดนั้นนะ อันนี้ตอบโจทย์ที่สุด
อืม
เราไปเจอกันร้านถัดไปครับ มาเดี๋ยวเราไปร้านสุดท้ายกันครับเล็กใหญ่นมสดครับอยู่ตรงนู้น เมนูเขาก็จะมีสองด้านนะครับด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนขนมปังที่เป็นแผ่นแล้วก็เขาก็จะตัดมาให้แล้วก็เลือกหน้าได้มีหน้าต่างๆส่วนอันนี้จะเป็นเหมือนขนมปังปิ้งเตาถ่านแล้วก็จะมีไส้ข้างในเห็นบอกมีปังเย็นด้วยเนอะใช่ไหม ด้วยเนอะด้วยเนอะด้วยนี่
เนี่ย
ปังเย็นนมชมพูนะครับทุกคนน่ากินมากดูดิหูปังปิ้งนะครับหมูหยอง
พริกเผา
พริกเผาหมูหยองเออพริกเผาหมูหยองมาเดี๋ยวชิมกันครับ อืมต้องเย็นๆแบบนี้ มันมีทั้งความนุ่มความหวานความกรอบๆของคอนเฟกต์ปะใช่ปะ
นะคะจะเป็น
คอนเฟกต์
feel คอนเฟก
อืม เย็นชื่นใจมากเลย โอ้ยเย็นเสียวฟัน มาเดี๋ยวเรามาชิมตัวนี้กันบ้างนะครับให้หมูหยองเยอะดีมากเลยอ่ะ
สามช้อนพูนพูน
อืม ขนมปังเขาหอมเตาถ่านเขาย่างเตาถ่านเนี่ย
ตีฮะ
อืม ปลาพี่บอลเขารอไม่ไหวแล้วทุกคนเขาสั่นแล้วตอนนี้เขาอยากกินปังเย็นไม่ไหวแล้ว บอกเลยนะฮะทุกคนคลิปนี้หวานหวานหวานไหมพี่บอล
หวานมาก
คือบอกเลยจัดไปทั้งหมดนะฮะห้าร้านนะครับใครนะครับที่ชอบร้านไหนนะฮะหรือว่าเคยมากินร้านไหนนะฮะก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับตอนนี้นะครับบอลขอตัวกลับบ้านไปใช้แปรงสีฟันไฟฟ้า Philips Sonicare Series หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพราะว่าตอนนี้ของหวานติดฟันไปหมดเลยครับทุกคนให้พลัง Sonicare นะครับช่วยทำความสะอาดคราบหวานนี้หน่อยนะครับใครที่สนใจอยากซื้อแปรงสีฟันไฟฟ้าแบบบอลสามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าออนไลน์ Lazada Shopee Convi หรือใครสะดวกที่ไหนก็สามารถสั่งตามข้างล่างนี้ได้เลยครับ ใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้รายการอร่อยบอกต่อด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย